爱你中国，
I love China รักจีนจัง
亲爱的母亲，我为你流泪，也为你自豪。我爱你中国。
สวัสดีชาวรักจีนจังทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมข่าวนี้กันอยู่ เป็นเรื่องราวที่แบบน่ายินดีมากจริงๆนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่คลิปค่ะแวมก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับทุกๆกำลังใจที่ส่งมายังช่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ และมีความสุขเยอะๆ วันนี้เราก็ไปติดตามเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์นะคะ พระเอกสุดหล่อทางด้านของฝั่งประเทศจีนของเรา ที่แต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ แต่ว่าแฟนคลับนั้นไม่ได้ลดลงเลยการที่พวกเขาออกมาแบบว่ายอมรับสารภาพเป็นแมนนะคะ ว่ามีคู่รักมีแฟนและแต่งงานและมีลูก มันเป็นอะไรที่แมนมากๆ น่าชื่นชมนะคะ แล้วก็แฟนคลับก็ยังคงล้นหลามอยู่เหมือนเดิมค่ะ รายล่าสุดนะคะที่เพิ่งจะมีการเปิดเผยทะเบียนสมรส นั่นคือคุณสวี่เว่ยโจวนะคะ หรือว่าคุณทิมมี่นั่นเอง เป็นซูเปอร์สตาร์ที่แบบหล่อมากๆอีกท่านหนึ่งคุณทิมมี่นั้นอายุ 27 ปีค่ะ ก็ดังแบบฮอตมากๆ จากซีรีส์ร้ายนักรักเสพติดในช่วงปี 2016 ร่วมแสดงกับคุณหวงจิงหวีนะคะ นอกจากนั้นก็มีซีรีส์จีนอื่นๆอีกเพียบไปหมดที่กำลัง on air อยู่ก็มีด้วย ไม่ว่าจะเป็น My Girlfriend ค่ะสะกดใจให้เจอเธอในช่วงปี 2019 Midsummer is Full of Heart รักวุ่นๆในฤดูร้อนค่ะช่วงปี 2020 หรือว่าจะเป็นถนนหมายางที่รักค่ะปี 2020 คู่เดือดเลือดปิงปองนะคะปี 2021 วังวนรักหลังม่านเมืองมายาในช่วงของปีนี้ เราก็ย้อนหลังกลับมาในช่วงของวันที่ 10 มีนาคมนะคะ ในช่วงประมาณเที่ยงเนี่ยคุณสวี่เว่ยโจวค่ะได้โพสต์ภาพทะเบียนสมรสและข้อความค่ะผ่าน account เว่ยป๋อของตัวเองนะคะ บอกว่าชีวิตช่างโชคดีมีเพียงเธอที่แบบไม่เปลี่ยนไป แฟนๆก็แบบไม่ทันตั้งตัวนะ แล้วก็ฮือฮาไปตามๆกันว่าผู้หญิงที่แบบครอบครองหัวใจของคุณทิมมี่เนี่ยเป็นใครกันแน่ ซึ่งตามรายงานของสื่อจีนนะคะ ก็ระบุว่าภรรยาของคุณทิมมี่เนี่ยคือคุณจางเซิงอิง ก็คือเป็นรุ่นพี่ค่ะที่โรงเรียนสมัยมัธยมปลายของคุณทิมมี่ ก็คาดว่าทั้งคู่เนี่ยได้รู้จักกันหลังจากที่เรียนจบไปแล้ว แฮชแท็กก็ขึ้นอันดับที่ 1 ทันทีกันเลยทีเดียวนะคะ แฮชแท็กนี้ค่ะ ชื่อของคุณสวี่เว่ยโจวนะคะกับคุณจางเซิงอิง ติดเทรนด์อันดับ1ในเว่ยป๋อด้วยในช่วงของวันที่ 10 ในภาพก็จะเป็นคุณจางเซิงอิงนะคะภรรยาคุณสวี่เว่ยโจว คือสวยมากๆเลยนะคะ คือไม่แพ้ดาราสวยน่ารักมากและในวันที่คุณทิมมี่นะคะ ประกาศว่าเจ้าตัวแต่งงานแล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการนะคะ ที่ร่วมแสดงความยินดีแบบเยอะมากๆ คุณเผิงอี้ช่างนะคะ คุณหยางเช่าเย่ที่ได้ร่วมงานกันใน Midsummer is Full of Heart นะคะ รักวุ่นๆในฤดูร้อน หรือจะเป็นคุณเฉียวซินค่ะ ที่ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่อง My Girlfriend และคุณทิมมี่เองก็มีโพสต์ค่ะ เรื่องราวนี้ลงในเว่ยป๋อด้วย โดยตามใจความนะคะบอกว่ายังไงก็อยากที่จะกล่าวคำขอโทษแฟนคลับของผมนะครับการแต่งงานมันก็เป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตก่อนหน้าที่จะมั่นใจอย่างแท้จริงเนี่ยผมก็ไม่ได้อยากออกมาประกาศใดๆซึ่งเป็นสาเหตุให้พวกคุณรู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงเดิมทีนั้นผมอยากที่จะเดินหน้าต่อไปแบบอย่างเท่ๆโดยไม่หันกลับมาอีกแต่ผลสุดท้ายก็อยากที่จะออกมาพูดอะไรสักหน่อยในที่สุดก็ไม่ติดเทรนด์แล้วช่วงนี้ไม่อยากติดเทรนด์แล้วนี่คือในวงเล็บนะคะที่คุณสวี่เว่ยโจวได้โพสต์ก่อนอื่นผมขอบคุณคนที่สนับสนุนและเป็นห่วงเป็นใยผมนะครับผมเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไม่ได้ perfect แต่ก็ขอขอบคุณพวกคุณที่อยู่เคียงข้างผมก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาที่สับสนในช่วงที่เพิ่งเดบิวต์กระทั่งเข้าสู่เส้นทางที่ค่อยๆเติบโตขึ้นรวมถึงณปัจจุบันถึงแม้จะยังมีช่องว่างให้เติบโตขึ้นไปได้อีกแต่ในที่สุดเราก็เข้าสู่เส้นทางที่เข้าร่องเข้ารอยและต่างฝ่ายต่างได้เห็นการเติบโตซึ่งกันและกันครับตอนนี้ผมก็ได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางชีวิตใหม่ผมได้เจอกับหญิงสาวที่จิตใจดีและก็น่ารักเข้าใจผู้อื่นแล้วเธอยินดีที่จะอยู่เคียงข้างผมไปตลอดชีวิตผมเองก็อยากที่จะมอบความสุขทั้งหมดบนโลกให้กับเธอเช่นกันดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือไม่ว่าคนอื่นจะเข้าใจและให้อภัยหรืออวยพรหรือไม่ผมก็จะไม่ลังเลที่จะเดินหน้าต่อไปบนโลกใบนี้มีเรื่องราวผิดๆที่ไม่สามารถทำได้อยู่มากมายแต่เรื่องที่ถูกต้องก็ควรที่จะทำมันซึ่งผมรู้สึกว่าการได้แต่งงานกับภรรยาของผมนั้นเป็นเรื่องที่ผมทำถูกต้องที่สุดในชีวิตแน่นอนว่าผมพยายามสุดความสามารถในการทำงานทุกๆงานอย่างที่เคยเป็นมาตั้งแต่เมื่อก่อนจนถึงปัจจุบันเป็นเช่นไรก็จะเป็นเช่นนั้นต่อไปสุดท้ายแล้วขอขอบคุณคำอวยพรทุกคนและผมก็เข้าใจคนที่ตัดสินใจจากไปแล้วก็มีในวงเล็บด้วยนะคะว่าสำหรับคำด่าหัวใจของผมไม่ขอรับรู้ชายหนุ่มที่เติบโตแล้วขอพูดจากใจกับทุกท่านว่าขอบคุณครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆที่เกิดขึ้นกับคนสองคนที่อยู่บนโลกใบนี้ค่ะเราขออวยพรให้คุณทิมมี่และภรรยามีความสุขมากๆเลยนะคะเพราะตัวคุณทิมมี่เองค่ะก็บอกว่านี่คือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตของผม แล้วก็มาถึงพระเอกท่านต่อมานะคะที่สละโสดตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะคุณเหรินเจียหลุนนั่นเองเป็นอีกหนึ่งพระเอกจีนที่เจ้าโบเจ้าบานจริงๆนะคะขวัญใจมหาชนค่ะหลัวแห่งชาติอีกท่านหนึ่งคุณเหรินเจียหลุนมีผลงานซีรีส์ฮิตแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น The Glory of Tang Dynasty ในช่วงปี 2017 หรือว่าจะเป็น The Destiny of White Snake ในช่วงปี 2018 Under the Power ช่วงปี 2019 แล้วก็นอกเหนือจากนั้นค่ะ One and Only และ Forever and Ever คือแต่ละเรื่องนะคะได้รับความนิยมอย่างมากจริงๆเรตติ้งแบบสุดๆเป็นที่ประทับใจทุกเรื่องนะคะอย่างทุกชาติภพกระดูกงดงามได้แบบโหหล่อมากๆสำหรับซีรีส์ที่ on air ในช่วงปี 2021 ก็มีการประกาศคบหาดูใจนะคะกับแฟนสาวค่ะที่ชื่อว่าเนี่ยหวนในช่วงปี 2017 นะคะซึ่งตอนนั้นคุณเหรินเจียหลุนอายุ 27 ปีก็คือคุณเหรินเจียหลุนเกิดในช่วงปี 1989 ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีการประกาศด้วยมีทายาทคนแรกในช่วงปี 2018 สำหรับคุณเหรินเจียหลุนนะคะเราจะเห็นว่าแฟนคลับเนี่ยไม่ลดลงเลยมีแต่วันเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็ยึดกันในฝีมือการแสดงจริงๆค่ะแฟนๆก็ไม่ได้สนใจแล้วเรื่องราวของครอบครัวก็ขอให้คุณเหรินเจียหลุนมีความสุขมากๆสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับจริงๆนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะศิลปินที่เราชื่นชอบเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวเราก็ดีใจด้วยและยังคงสนับสนุนเขาต่อไปค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่น่ารักมากๆท่านต่อมานะคะคุณจงจือเจี้ยนสับพระเอกที่แบบว่าแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อยท่านนี้อาจจะไม่เป็นที่รู้จักในหมู่คนไทยมากนักค่ะเนื่องจากงานเกือบทั้งหมดที่เขาแสดงก็เป็นหนังจีนแต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องบอกนะคะว่าเขาเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความสามารถมากๆตั้งแต่อายุยังน้อยเนี่ยแค่แสดงในหนังเรื่องแรกค่ะยังสไตล์ในช่วงปี 2013 คุณตงจือเจี้ยนก็สามารถที่จะกวาดรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมนักแสดงชายที่วัยรุ่นชื่นชอบมากที่สุดแล้วก็อื่นๆอีก5รางวัลนอกจากความสำเร็จในเรื่องงานแล้วเนี่ยยังมีชีวิตคู่ชีวิตรักที่แบบ happy มากๆคุณตงจือเจี้ยนนั้นเริ่มเปิดตัวค่ะว่าคบหาดูใจกับนางเอกค่ะที่ชื่อว่าซุนอีเจ้าของผลงานซีรีส์หลายเรื่องด้วยกันนะคะอย่าง Because of You ในช่วงปี 2017 ในช่วงปี 2016 ค่ะก็มีการประกาศแต่งงานกันส่วนปี 2017 นะคะก็มีข่าวดีว่ากำลังมีลูกสาวคนแรกเป็นแบบโซ่ทองคล้องใจซึ่งณตอนนั้นทั้งคู่มีอายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้นค่ะจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะก็ยืนยันมาจากสื่อเลยนะคะว่าความรักยังหวานชื่นแล้วก็มีโมเมนต์ที่แบบน่ารักน่ารักของคุณตงจือเจี้ยนกับคุณซุนอีออกมาให้เห็นกันตลอดนั่นก็เป็นเรื่องราวของ3พระเอกจีนนะคะที่แบบว่าสละโสดตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 30 ปีไม่ว่าจะเป็นคุณทิมมี่นะคะที่แบบสละโสดโชว์ทะเบียนสมรสที่แบบช็อกหัวใจแฟนๆกันไปเลยคือแบบช็อกที่แบบว่าเราตั้งตัวไม่ทันเลยประมาณนี้แต่ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยค่ะคุณเหรินเจียหลุนด้วยนะคะรวมถึงคุณตงจือเจี้ยนขอให้ทั้ง3ท่านมีความสุขมากๆกับชีวิตครอบครัวดีค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ